สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมอีกครั้ง Chlorin ในคลิปนี้ก็จะมาในเกมของ Blue Archive นะครับ ก็เป็น patch ครบรอบ หนึ่ง ปีนะครับ หลังจากที่มันควรจะอยู่ในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนะครับ ก็เลื่อนมาวันที่ แปด ด้วยเหตุผลบางประการนะครับ แต่ก็มาด้วย patch ที่อลังมากที่สุดที่เคยโหลดเกมมาเลยนะครับ ก็เกือบเกือบสามกิกนะ ถือว่าเยอะมากนะครับ ก็โดยรวมแล้วหน้าตา interface ในเกมก็มีหลายอย่างที่เปลี่ยนเลยนะ เรามาเริ่มพูดจากไหนก่อนดี เอาที่เราแบบต้องดูตลอดทุกวันแล้วกัน หน้าภารกิจนะครับ ก็จะเปลี่ยนหน้าต่างใหม่ให้ดูเรียบง่ายมากขึ้นนะครับ ดู clean ขึ้นนะอ่ะนะครับ แล้วก็จะมีของอ่า quest ซึ่งถ้าเกิดดูว่ามันมันจะมีเขียนวันนะครับ ไอ้ตรงนี้เนี่ยมันมันจะเป็น quest ของคนที่ login ตอนช่วงหลังตีสองก่อนอัพ patch นะครับ มันก็เลยมี quest ซ้อนกันสองอันนะ ซึ่งของรางวัลถ้าสังเกตดูดีๆนะ จาก ห้าพัน ขึ้น สองหมื่น เลยนะ ที่เขาเปลี่ยนให้ ถือว่าเยอะนะ แล้วก็มีเรื่องของแต้มพิเศษนะครับ นี่เหรียญรับรองทักษะ เดี๋ยวจะไปพูดกันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็มีหลายๆอย่างเพิ่มเติมขึ้นมาเยอะเลยนะครับ ก็ถ้าว่างก็ไปดูกันได้นะ โอเค ต่อมาเรื่องของเอ่อภารกิจแนะนำ อันนี้ก็เป็นอีเวนต์ใหม่นะครับ ก็มี quest ให้ทำก็คือให้เก็บสมุดสีฟ้านี้ ครบ หนึ่งร้อย ก็จะได้เพชรไป หนึ่งพันสองร้อย เพชรนะครับ ก็ภารกิจก็จะมีทั้งหมด เจ็ด วัน ก็ทยอยทยอยทำกันได้นะครับ ส่วนคนที่เล่นผ่านมาแล้วก็ ก็ต้องเสียยอมยอมเสีย action point นะ <laughs> ตอนนี้ต้องยอมเสีย action point เพื่อไปเคลียร์ด่านเก่าๆ เพราะว่ามันมันถือว่าเรายังไม่ผ่าน ถือว่าเรายังไม่เล่นนะครับ โอเค ก็มีภารกิจแนะนำแล้ว ก็มีแจ้งเตือนกิจกรรม อ่า อันนี้ก็คือ อ่า หลังจากนี้เป็นต้นไป ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมคูณสองหรือคูณสามอะไรก็แล้วแต่ raid boss สอบประมวล ทุกอย่างเขาจะมาอัปเดตในเกมในหน้าแจ้งเตือนตรงนี้นะครับ เพื่อให้เราไม่ลืมนะ ไม่ลืมว่าปัจจุบันมีช่วงกิจกรรมอันไหนบ้าง และเราควรเล่นอันไหนนะครับ อ๋อ แล้วถ้าสังเกตดีๆนะ เขา <laughs> เขาเขียนผิดอันนึงนะ อันนึงประกาศจับอีกอันนึงควรเป็นคำขอนะ คำขอพิเศษ อืม แต่ตอนกดเข้าไปก็ยังเป็นคำขอเหมือนเดิมนะ เราสามารถกดไปทันทีได้เลย ไม่เสียเวลานะครับ อืม แล้วมีอะไรอีกที่เพิ่ม อ่า ของแจก ของแจก ของแจกมีเยอะมากเลยนะ มีตั้งแต่ที่เป็น <laughs> ภาษาเกาหลีเนี่ย อ่า เขาแจก Action Point เยอะมาก แล้วก็ผมก็รับไปบางส่วนแล้วด้วยนะครับ ก็นี่มี ให้เหรียญรับรองทักษะมา หมื่นสองพัน ด้วย หมื่นสองพัน นี่ถือว่าเยอะนะ เพราะว่ามันรวมถึงสัปดาห์หนึ่งเลยนะครับ อ่า แล้วก็มีตั๋วฟรี เปิด สิบ โล มีเพชร พันสองพัน เพชรอีก แปดร้อยสี่สิบ ตังอีกมหาศาล หนึ่งล้าน สองล้าน สามล้าน สี่ล้าน ห้าล้าน ให้มา ห้าล้านเลย อ่า แล้วก็ของอัปเกรด อุปกรณ์ต่างๆ มีตังห้อยมาอีก สามแสน ก็มีเหรียญรับรองทักษะอีก แปดร้อย กว่า พร้อมกับตั๋วผ่าน เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นประกาศจับทัวร์โรงเรียน แล้วก็ เอ่อ เข้าคลาสนะครับ อย่างละสามใบเลย ถือว่าเยอะ เยอะมาก ก็หมดแล้วแหละ ทั้งหมดนี้ ก็อย่าลืมไปรับกันด้วยนะ ก็จะอยู่ในกองจดหมายถึง เอ่อ เจ็ดวันนะครับ หลังจากที่เราล็อกอินเข้ามานะ ก็ไปรับกันด้วย โดยเฉพาะ Action Point วางแผนให้ดีว่าเราจะใช้ตอนไหนนะครับ ตอนนี้มีกิจกรรมคูณสามอยู่ จะใช้เลยหรือเปล่าก็แล้วแต่คุณนะครับ โอเค ของแจกพูดไปแล้ว อ่ะ เรามาเข้ามาดูร้านค้าของเหรียญรับรองทักษะกันดีกว่านะครับ อยู่อันล่างสุดเลย ไอ้ร้านค้าตรงนี้เนี่ยมันจะมีให้แลกของพวก เอ่อ ของอัปเกรดนะ หลักๆเลยคือของอัปเกรด แล้วก็พวกของตัวละคร limited นะครับ ต้องขอบอกไว้ก่อนว่าเหรียญพวกนี้เนี่ย ไอ้ เอ แอล เอฟ พวกนี้เนี่ย มันเป็นของตัว limited ทั้งหมด แต่ใช่ว่าเราซื้อตรงนี้แล้วเราจะสามารถไปปลดได้ทันทีนะ อ่า เพราะว่าถ้า ถ้าไปสังเกตในหน้า เอ่อ หน้าตัวละคร หน้านักเรียนนะ ลงไปดูด้านล่างในส่วนของที่เรายังไม่เคยได้ มันจะไม่มีโชว์แสดง เอ่อ ตัวละคร limited ให้เราขึ้นมากดเข้าไปดู stat หรือเข้าไปดูข้อมูลเลยนะครับ นั่นก็เพราะว่าเขาไม่ต้องการให้เราใช้ เอ แอล เอฟ ในการปลดตัวละครออกมานะ แต่เราสามารถซื้อเก็บเอาไว้ได้ แล้วก็หลังจากที่เราได้ตัวละครเนี่ย เราค่อยไปปลดอีกทีนะ ไปปลดอัพดาวเพิ่มทันทีได้เลย อะไรอย่างนี้นะครับ อ่ะ สมมุติว่าของผมเนี่ย ผมไม่มีมาชิโร่ ผมกดซื้อตรงนี้เลยก็ได้ แต่ถามว่าถ้าซื้อเสร็จปุ๊บ ผมสามารถ เอ่อ กด ไอ้ กดปลดตัวละครได้เลยหรือเปล่า คำตอบคือไม่ได้นะ อันนี้เดี๋ยวผมเลื่อนลงไปให้ดู นี่เห็นไหม มันไม่มีตัวละคร limited เลย ที่แสดงอยู่ทั้งหมดนี้คือตัวละคร ทั่วไป สามารถเปิดเจอได้ทุกตู้นะครับ อืม แล้วก็ ต่อมา เป็นตัวละครใหม่สามตัว พร้อมกับ ตัว ที่เข้าตู้มาอีกหนึ่งตัวก็คือที่มีอยู่แล้วนะ คือ ไหนอะ ซูรุกิอยู่ไหนซูรุกิลูก นี่ซูรุกิ อันนี้คือหลงฝูงมาตัวเดียว <laughs> เรียกว่าหลงฝูงเลย นะครับ เอาเป็นว่าตู้น้องมาครั้งแรกนะของซูรุกิ แล้วก็มาคู่กับ สามตัวที่เหลือแก๊งกระต่าย ซึ่งจริงๆแล้ว plan ในวันที่หนึ่งควรจะมาแค่มิยาโกะแล้วก็ซากินะครับ แล้วของสัปดาห์นี้วันที่แปดนี้ควรจะเป็นของมิยุแล้วก็ ซูรุกิ แต่เนื่องจากวันที่หนึ่งเราเลื่อนนะครับ ทีมงานเลื่อนการอัปเดตก็เลยมายัดรวมกันอยู่ณ แพทปัจจุบันวันที่แปดนี้นั่นเองนะครับ ต่อไปต่อไป
うん、よし。
ก็จะมีในส่วนของเนื้อเรื่องใหม่
今日もいい天気で。
ในส่วนของน้องน้องกระต่ายทั้งสี่คนนะครับ ถึงจะมาแค่สามนะตอนนี้นะ อ่าก็จะเป็นเนื้อเรื่องของ อ่าบทที่สี่ นะครับเนี่ยเป็นภาคกระต่ายแห่งแคบาน็อกซ์ นะครับ เนื้อเรื่องจะมีแค่ครึ่งแรกนะณแพทปัจจุบันคือจะมี ถึงเอ่อสิบเอ็ด บทที่สิบเอ็ดนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่บทที่สิบเอ็ดดิตอนที่สิบเอ็ดนะครับ ก็ไปเล่นกันได้นะ ไปนั่งอ่านเนื้อเรื่องกันได้ เพราะว่ามันได้เพชรด้วยอย่าลืม สุดท้าย ของรอบนี้ก็จะเป็น raid boss ก็ อินเซนเข้ามาแล้วนะ
キボトスで行われる
อย่างที่เคยพูดเอาไว้
さまざまな事 件の数々を
raid boss ของฮอตอินเซนเนี่ยจะโจมตีเป็นสีฟ้าแล้วก็มีเกราะเหลือง
シャーレに担当してほしいのです。
แล้วก็เน้น ซี ซี เป็นหลัก ก็ รอคลิปกันได้เลยนะครับ ไม่รู้ว่าทีมผมไหวหรือเปล่านะ ต้องลองดู <laughs> ตัว ซี ซี ก็ไม่พร้อม ซากิก็ยังไม่ได้เปิดทีเดี๋ยว เดี๋ยวมาเปิดท้ายคลิปนะครับ
よし。今日もいい天気ですね。
อ่ะแล้วเราขอพูดถึงแพท อ่าสัปดาห์หน้าอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ สัปดาห์หน้าก็จะเป็นการสอบประมวล เป็นการสอบป้องกันนะรอบนี้ อ่า ซึ่งการสอบป้องกันครั้งนี้เนี่ย ศัตรูมาเป็นม็อบเหมือนด่านคำขอพิเศษ ในด่านใบรายงานนะครับ ก็คือเราต้องกันหุ่นนะ หุ่นมันจะไหลมาเรื่อยๆ แล้วหุ่นจะมีเกราะฟ้าอย่างแรกเลยเกราะฟ้า อย่างที่สองลดค่าป้องกันฝั่งเรา อันนี้คือจะอยู่ใน ระดับยากสุดแล้วนะ ไอ้ที่เขาโชว์มันกฎพิเศษเนี่ย สุดท้าย ศัตรูจะทำความเสียหาย กับฝ่ายเรา นะครับ เมื่อถูกกำจัด ก็คือ มันซุยไซด์ตัวเองนั่นแหละ พอมันตายปุ๊บมันจะระเบิด อ่า อ่า มันจะระเบิดไม่ใหญ่มาก แต่ ตัวแท้งที่รับหน้าอยู่อะโดน damage แน่ๆ และโดนลดเกราะเยอะมากนะ ขอย้ำ อืม เพราะฉะนั้นแล้ว ยากเหมือนกันค่อนข้างท้าทาย อย่าลืมก็ไปคิดแผนเตรียมตัวให้ดีแล้วกันนะครับ ยังมีเวลาอีกสัปดาห์หนึ่งนะ คิดว่าคงจะหมดเพียงเท่านี้นะสำหรับอัปเดตคร่าวๆ เอาละเราจะมาเข้าสู่คอนเทนต์หลักของเรา การเปิดกาชาของตู้ซากิ เอาไงดี จะเปิดกี่ตู้ดี เพราะว่าหลังจากตู้นี้จบลงมันจะเป็นตู้ rerun ของเอ่อ Trinity Summer นะครับ ก็คือตระกูลของอาซึสะ Summer แล้วก็มาชิโร่ Summer ผมเล็งไว้ว่าผมต้องเปิดมาชิโร่ Summer เก็บเอาไว้ใน ไอ ดี ด้วย เพราะว่าผมยังไม่มีนะครับ ก็เลยคงจะเปิดเต็มอัตราไม่ได้ อืม เปิดสักกี่โลดี เอาสักร้อยโลแล้วกัน สิบครั้งนะ มา มาลุ้นกัน สิบครั้งของผมจะได้ในครั้งที่เท่าไหร่ ลุย ผมมีตัวฟรีสองใบนะ มาแล้ว เฮ้อ ฟ้ามาเชียว โอ้โห สองดาวสี่ตัว
あの、
ข้ามเลยข้ามเลย
私が来てもよかったんでしょうか。
โอ้ถือว่าดีได้เศษคาโยโกะมาเพิ่ม
邪魔だと思いましたら、
ผมต้องการปั้นคาโยโกะเพิ่มอยู่พอดี
いつでも
มาครั้งที่หนึ่งผ่านไปต่อไป
おっしゃってください。
ครั้งที่สอง ยังไม่มา รอบนี้หัวท้าย สองดาว
すべての出会いは必然。これからどうぞよろしくお願いします、
โอเค
先生。
ต่อไปครั้งที่สาม เริ่มใช้เพชรจริงแล้ว มาครับ มาไหม ยังไม่มา โอเค แตกลุงไหม ไม่แตก ปัดโท โอ้
説明や解説が必要
อ่า ผมลืมพูดอีกเรื่องหนึ่งพอดีเลยมาพูดในนี้เลยแล้วกัน
なら私に任せてください。
มันเกี่ยวกับกาชา ทางเกมได้อัปเดต อ่า เพิ่มเรทนะ จาก สองจุดห้า ขึ้นเป็น สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับเรท สามดาวนะ อ่า ก็ <laughs> เพิ่มแค่ ศูนย์จุดห้า นะ ก็คงยังเกลืออยู่เหมือนเดิม <laughs> เพิ่มเหมือนไม่เพิ่ม แต่การเพิ่มครั้งนี้ก็ถือว่าช่วยช่วยหลายๆคนได้เหมือนกัน
あ、
นะครับ
こっちの言葉の方がより自然かもです。
ก็ สำ สำหรับหลายคนที่เปิดได้ก็ดีใจด้วยนะ
はじめまして。
ตอนนี้ผมก็ยังเกลืออยู่นะ ครั้งที่สี่ไปแล้ว ต่อไปครั้งที่ห้า ไป ไปต่อ ครั้งที่ห้าแล้ว ยังไม่มา นี่เพิ่มจริงนะเนี่ย เพิ่มจริงหรือเปล่าเนี่ย โอ้แต่แต่ หลายๆรอบนี่คือสองดาวมาเพียบเลยนะ
怒ってないから誤解しないでね、先生。顔が怖いってよく言われるんだ。
เอ่อมีลุ้นสามดาวสักตัวให้ผมชื่นใจหน่อยไหมยังไม่มา <laughs> บัดโธ่เอ้ยน้องหายไปไหน โอ้ my god
ごきげんよ
สองดาวเริ่มหดหาย
う。こっちの言葉の方がより自然かもです。はじめまして。
<laughs> มุสกิสองตัว รอบที่เจ็ดแล้วนะ ยังไม่มา โอ้โหตายแล้ว สิบรอบจะโผล่ให้ให้เห็นสักตัวไหมเนี่ย ดาวสอง
自警団任務の延長ですね。
ดาวก็เหลือตัวเดียวจนได้
トリニティの安全のためならいくらでも協力します。
ครั้งที่แปดยังไม่มาอีกอะวาดใหม่ก็ได้ดาว <laughs> ไม่ช่วยอะไร
本の中の物語のように
ไม่ ไม่นะ
私たちの物語が始ま
ฉันจะเกลือเหรอนี่สิบโลของฉันไม่ใช่สิบโลร้อยโลของฉันไม่มีท่าทีเลยไม่มีท่าทีแม้แต่นิดเดียว
ります。
<laughs> มาเร็วไปเร็ว
自警団任務の延長ですね。
เข็มเข็ม
トリニティの安全のためならいくらでも協力します。
และ ก็มาถึงครั้งสุดท้ายของผมสิบโลสุดท้ายจะได้หรือไม่ไปมาเหอะขอร้อง <sighs> ฟ้าล้วนไม่มีไม่มีชมพูผสมมาเลย
自警団任務の延長ですね。
ปัดโธ่เอ้ย
トリニティの安全のためなら
โอเคอย่างที่บอกไป
いくらでも協力します。
ร้อยโลพอนะครับพอแล้วผมต้องเก็บเพชรจริงๆผมไม่ควรเปิดด้วยซ้ำแบบร้อยโลเนี่ยควรเปิดแค่ห้าสิบหรือเปิดสุดไปเลยดีแล้วก็ข้ามข้ามมาชิโร่ซัมเมอร์ไปเลยดีไหมเนี่ยอืม เอาตรงๆนะ ผมอยากได้ซากิมากกว่ามาชิโร่ซัมเมอร์ เพราะฉะนั้นผมจะเปิดต่อ <laughs> หลายใจ <laughs> เฮ้ย มันจะการันตีแบบไม่มี เออ มันต้องมาแล้ว แม่กำลังจะพูดเลย
本の中の物語のように。ゲヘナ学園
ตะกี้ตัวที่เท่าไหร่ ตัวที่สามใช่ไหม
給食部の
มาครับ
正義実現委員会いちねん生真白。お呼びがかかりましたのでこちらに。未熟者ですが、
ไม่ใช่ตัวนี้สิ
いついかなる時も
มาชิโร่ในที่นี้คือมาชิโร่ซัมเมอร์
ベストを尽くします。
ไม่ใช่น้อง น้องมาทำไม เบลอ <laughs> เบลอ moment มากเลยครับท่านผู้ชม ไป มาขนาดนี้แล้ว เอาให้สุดแล้วกัน ก็ยังเค็ม
本の中の物語のように
หลุดเลทเป็นมาชิโร่อีก
私たちの物語が 始まります。
โอ้ my god หลุดเลทเป็นตัวอื่นจะไม่ว่าอะไรเลยนะ ตัวที่ยังไม่มีอย่างเงี้ย ตัวที่แบบจำเป็นกับ raid boss อื่นอะไรเงี้ย เอาโคฮารุมาก็ยังดีอ่ะ ยังชื่นใจอ่ะ เพราะโคฮารุผมก็ยังไม่มีนะตอนนี้ ตัวฮิวหลักเหลือแค่เซรีนะ ท้อแท้ ท้อแท้มากๆเค็มจริงๆ
ミレニアム学園、音瀬小玉。先生の声が聞こえたので、ここに来ました。
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะต้องกลับไปเริ่มใหม่ ต้องไปดูน้องตำครก <laughs> เช็คเช็คอ่ะทุงทุงทุงแล้วเอากดไป ทุงแล้วก็กด แล้วน้องก็ฟาดฟ้ามาแน่ๆอืม ไม่ช่วยไม่ช่วยอะไรเลย ไม่ช่วยอะไรจริงๆ
ゲヘナ学園給食部のジュリと言います。お腹が空いたらいつでも私に言ってくださいね。
ไปต่อเลยแล้วกันไป อีกแค่หกสิบครั้งก็การันตีแล้ว ไปให้สุดนะ เพชรที่สะสมมาทั้งหมด ไม่เหลือแล้ว ตัวฟรีก็ไม่ช่วย
ご主人様と一緒に楽しい一日を始めちゃおう。
อุตส่าห์ฟาร์มทรัพยากรมาเพื่อน้อง เตรียมรับมือกับบอสฮอด จะรอดไหมเนี่ยบอสรอบนี้ เฮ้ย พื้นหลังไม่มีสีชมพูเลยจริงดิ ไอ้ที่หลุดมาชิโร่มานี่ก็แตกลุ้งนะ
怒ってないから誤解しないでね先生。
ไม่จริงจังไหมเนี่ย
顔が怖いって
นี่เพิ่มเรทหรือลดเรทนะ
言われるんだ。
<laughs> เพิ่มจาก สองจุดห้า หรือ ศูนย์จุดสาม เหรอ ถามจริง เออ อ่า เห็นหน้าชมพูแล้วมันชื่นใจ อย่างน้อยก็ไม่หมดกระบุง <laughs> แต่จะได้ตัวอะไรเนี่ยสิ
ごきげんよ
มาดูตัวที่สี่กัน
う。ゲヘナ学園給食。試練が怖い時。
มาครับ
あはは。
ตอนนี้ไม่ ไม่ ไม่ชื่นใจแล้ว ไม่ เห็นม่วง เห็นชมพู ม่วงม่วงตอนนี้ไม่ ไม่สบายใจแล้ว คือมันอีกแค่ยี่สิบโลก็การันตีแล้ว ถ้ามาตอนนี้คือโคตรแซดเลยอะ <laughs> มาตอนนี้คือโคตรแซดเลยอะ บอกได้คำเดียว
ごきげんよう。
กดข้ามเลยแล้วกันไป
あ、こっちの言葉の方がより自然かもです。はじめまして。
นั่นไงกูว่าแล้ว โอ้ my god โอ้ย ไม่มาอีกเหรอฮะ อาโรน่า หืม
ゲヘナ学園給食部のジュリと言います。お腹が空いたらいつでも私に言ってくださいね。
มา ครั้งสุดท้ายเพื่อเลือกการันตี ซากิได้แน่ๆ ตอนเนี้ย จะไปลองหยอดตู้อื่นสักสิบโลดีไหม เผื่อออกมาทันทีอะไรอย่างนี้ <laughs> หาเรื่อง หาเรื่องนอกเรท ไปมิยุไป สักสิบโลไป <laughs> ถ้าออกมานี่กูตบนะ เริ่มไม่ไหวแล้วนะ <laughs> เค็มเหลือเกิน